หน่วยศึกษานิเทศกองการศึกษาเทศบาลเมืองหัวหิน ได้จัดอบรมพนักงานครูเทศบาล โครงการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาครั้งที่สอง การวัดประเมินผลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ได้จัดให้มีการอบรมพนักงานครูเทศบาล
เมื่อวันเสาร์ที่
ตามระบบ
สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตศูนย์หัวหินนางกุลธิดาเรนเมฆ รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เป็นประธานกล่าวให้โอวาท และกล่าวเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐานครั้งที่สอง หรือการวัดผลประเมินผลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีอาจารย์สุพินทิมอ่ำ จากบริษัทอักษรเจริญทัศน์ อจท จำกัด ให้เกียรติเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้โดยมีนายอธิคุณบุตรยิ่ง รองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ผู้อำนวยการโรงเรียนสังกัดเทศบาลทั้งเจ็ดโรงเรียน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดการอบรม พร้อมด้วยพนักงานครูและครูอัตราจ้าง ที่ทำหน้าที่สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คนโครงการจัดอบรมปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา พนักงานครูจัดครั้งแรกเมื่อวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ใช้ระยะเวลา สาม วันในการจัดอบรมเพื่อให้คณะครูอาจารย์ได้มีความรู้ความสามารถและมีการพัฒนาศักยภาพในการเรียนการสอนได้ดียิ่งขึ้นตามหลักสูตรที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนดสำหรับการจัดอบรมครั้งที่สองนี้จัดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีนายมงคลผูกไมตรีหัวหน้าหน่วยศึกษานิเทศเทศบาลเมืองหัวหิน เจ้าของโครงการได้เรียนเชิญนายประพันธ์จันพิวัฒน์ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองหัวหิน กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์เพื่อให้พนักงานครูได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการวัดผลประเมินผลตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้กระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหัวหินใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามบรรยากาศของการอบรมเป็นไปอย่างสนุกสนานเป็นกันเอง อีกทั้งยังได้สาระความรู้จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิที่นำความรู้และข้อคิดดีๆในการนำไปใช้ประกอบกับการสอนอย่างมีมาตรฐาน เป็นการเพิ่มทักษะและเพิ่มประสิทธิภาพต่อการเรียนการสอนในสถานศึกษาต่อไป
เทศบาลนะโดยท่านนายกเทศมนตรีและท่าน